บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆจะ อัตโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทวนังเอตทะโหสิ อยังโขภควา สักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิง มหาวเน มหตา ภิกขุสังเคนะ สัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสัตเตหิ สัพเพเหวะ อรหันเตหิ ทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะ สันนิปติตาหนติ ภควันตังทัสนายะ ภิกขุสังฆจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะ ภควา เตนุปสังกะเมยามะ อุปสังกะมิตวา ภควโต สันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยยมติ อัตโขตาเทวตาเสยยะถาปินามะพลวาปุริโสชัมมทิตังวาพาหังปสาเรยะปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปตุราหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิมหาสมโยปวานสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตัมมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตาสังคันติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุทาสารถีวะเนตตานิคะเหตวาอินทริยานิรขันติปันติตาติอัตโขอปาราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิ เชตวาขีลังเชตวาปะลีคังอินทขีลังโอหัจจะมเนชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนคติอัตโขอปะราเทวตาภควโตสันติเกอิมังขาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยผุยเยนะภิกขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาปะสันนิปติตาเหสุงเสยยะถาปิมยหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เสยยะถาปิมยหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามนามามิ กิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาสะสาธุตะสาธุกังมนสิกโรธะภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมนุกัสมิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพรังปหิตัตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพุโนโอทาตมนะสุทธามนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลาภุโยปจัสเตยตวะวเนกปิลวัตเวตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเต จะอัตตปัปมกรุสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานทัสนังอเปเกสตมัตถขุงสหัสสังอัตถสตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัตถสุงอเปเกนันตมัตถขุงทิสาสภาพุดาอหุงตันจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานะจักขุมาตัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาภิกันตาเต วิชานาถภิกโวเยกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวายคาภุมมา กปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังชสหัสสาเหมาวตายะขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังสาตาคิราติสหัสสายะขานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังอิเจเตโสรสะสหัสสายะขานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยัสสิโน โมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังกุมพิโรราชคาหิโกเวปุลสานิเวสนังผุยโยนางสตัสสหัสสังยะขานังปยิรูปาสติกุมพิโรราชคาหิโกโสปาขะสมิติงวนังปุริมันจัตทิสังราชาทตารโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปุตตปิสัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนันโตยัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังทักขินันจัตทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมมัทนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิสตัสสะภาโวอินทนามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังปัจฉิมันจัตทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานันโตยัสสิโนโมทัมมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังอุตรัญจัตทิสังราชาวิรู กุเวโรตปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายจัสสิโสปุตตปิตัสสะภโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตนัมโตยัสสิโนมัทมานาภิกามุภิกขุนางสมิติงวนังปุริมาทิสังทตรัตโถทักขิเนนาวิรุณโกปชิเมนาวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัททละมานาอัฏฐังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูเวจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโผนโรราชาชโนสโภ อาคูปัญจสิโขเจวะ ติมพรูสุริวาจสุริยวัชสา เอเตจัญเยจราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกัมมุภิกขุนังสมิติงวนังอถาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหัตจกาลัมพรสตราอาคูปายคาสหยติภิยามุนาทตรัฏฐาจะนาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาขาสมิติงวนังเยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักขิ วิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชฌปตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวะหะยันตา นาคาสุปันนาสรณมกังสุพุทธัง ชิตาวชิราหัตเถนะ สมุทังอสุราสตา ภาตโรวาสวัสเสเต อิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวกสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกา สันนายหิตวาภริงเสนัง ราหุพัทธมุปปะคมุง สมโยธานิพทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมโมจยสสาสหเมตตากรุณากายิกา อาคูเทวายสสิโนทัสเสเตตถากายาสัพเพนนาตาวนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสสิโน โมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เวนทูจะเทวาสหาลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูวนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูวนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นขัตตนิปุรคิตวาอาคูมันทวะลาหกา วสุนางวสโวเศโธสโกปะขะปุรินโททัสเสเตนะทากายาสัพเพนะนตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยัสสิโน โมทมานาภิกรรมุภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเทวาชลมัคคิสิขาริวะ อริตกาจาโรชาจะอุมมาปุผานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอตุจะ อจุตาจะอเนชกา สุเลยยารุจุลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเสเตระทากายาสัพเพนันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนัมโตยัสสิโน โมทมานาภิกรรมุภิกขุนังสมิติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามนุสุตมาคิขาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปัทุสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจโรหิตะวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตนะทากายาสัพเพนะนตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากรุมหาอารุณาอาคูเวขานัสสาสหะโอทตะไคยหาปโมขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามตาหาราคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยติสาอภวิสติทัสเสเตดรทากายาสัพเพนนตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโน ลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมรติโนอัฏฐ อาคูอัฏฐาคูประนิมิตาทัสเสเตททากายาสัพเพนันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนรตวนิโนนามันวะเยนะอคันชุงเยจันเยสติสาสหะปาวุฒชาติมัคขีลังโอคาตินะมะนาสวัง ทักเขโมคตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมารโรเตโสจะโสปาขะสมิติงวนังสหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสถะอิสราอากูปัจเจกวัส สวัตติโนเตสัญจะมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมเกมาราเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจิตะโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตลมาหัจจะสรังกัตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโขธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทาวติสังคุตโทอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานาจักขุมาตัตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตมาระเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเต จะอัตปะมักกรุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปะกมุงเลเนสังโลมัมปิชยุงสเพวิสตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสตาติ